ทุกเช้าเราก็ สาธยาย ประโยคนี้ เราทั้งหลายเป็นผู้ที่ถูกความทุกข์หยั่งเอาแล้ว ความทุกข์นี่มันหยั่งเข้าไปในกายของเรา แล้วก็ แสดงอาการอยู่ ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้ เช่น ความเจ็บความป่วย หรือถึงไม่เจ็บไม่ป่วย มันก็มีความเจ็บความปวด มารบกวน อยู่ตลอดเวลาหรือว่าอยู่บ่อยๆ ไม่มีวันไหนที่ไม่มีทุกขเวทนา อย่างน้อยๆก็ ปวดเมื่อย นะ นั่งนานๆ หรือเมื่อ เดินไกลๆ เจอแดดแรงๆก็รู้สึกร้อน มียุง มากัดก็รู้สึกเจ็บ ยิ่งถ้า เกิดล้มป่วยขึ้นมาอุทกเวทนามันก็จะแรงมาก ความใฝ่ฝันหรือความปรารถนาอย่างหนึ่งของผู้คนนะซึ่ง มันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นะคือว่า ไม่มีความเจ็บไม่มีความปวด ถ้าชีวิตนี้มันไม่มีความเจ็บความปวดเลยมันจะเป็นอย่างไร มันจะวิเศษแค่ไหน แต่ที่จริงเนี่ยก็มี คน จำนวนไม่น้อยนะ ที่เขาไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวดเลย อันนี้เพราะว่ามันมีความผิดปกติบางอย่างใน ในยีนของเขาทำให้ระบบ ประสาทการรับรู้ความปวดนี่มันมันไม่ทำงาน คนเหล่านี้นี่จะไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวดเลยนะ ที่ประเทศปากีสถานเนี่ยเมื่อสักสิบยี่สิบปีก่อนมันมีก็พบเด็กอยู่กลุ่มหนึ่งนะประมาณ สิบคน ที่ ไม่มีความรู้สึกเจ็บไม่มีความรู้สึกปวดเลย เอาเข็มจิ้ม เขาก็เฉย เอาไฟลน เขาก็เฉย นะ สำหรับหลายคนนะ หรือจริงๆคนทั้งโลกเลยก็ว่าได้เนี่ยโอ้ถ้า เป็นแบบนี้ก็ดีนะ ไม่เจ็บไม่ปวดเลย เพราะหลายคน ต้องกินยาระงับปวด ปวดหลัง ปวดท้อง ปวดข้อ จนบางทีติดยาไปเลย งั้นถ้าเป็นอย่างเด็กเหล่านี้เนี่ย มันก็วิเศษเลยนะ แต่ความจริงมันไม่ได้ ดูง่ายแบบนั้นหรือสวยงามแบบนั้นนะ เพราะเด็กเหล่านี้เนี่ย ทุกคนเลย ร่างกายก็จะ ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่คือ ลิ้น นิ้วกุดบ้าง นะ หรือว่าลิ้นเนี่ยกุด หรือว่ามีแผลตามตัวเป็นแผลใหญ่ๆ ไม่ใช่เพราะป่วย แต่เป็นเพราะว่า พอไม่รู้สึกเจ็บเนี่ย เวลาร่างกายมันมีบาดแผลบาดแผลเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาก็ไม่สนใจที่จะ ดูแลรักษา เช่นนิ้วเนี่ยมีแผลก็ยังใช้นิ้วใช้มือ ข้างนั้นเนี่ย จนกระทั่งแผลมันลาม เพราะว่าไม่รู้สึกเจ็บเนี่ย เลยไม่ใช้มันมันอย่างไม่บรรยะบรรยัง หนูมา กินนะมามาแทะแผลก็ไม่รู้สึก นะเพราะนั้นเนี่ยแผลมันก็เลย ลุกลาม แล้วก็นิ้วก็เลยกุดไปทีละนิดทีละนิด ลิ้นก็เหมือนกันนะ ลิ้นก็กุด นะ เพราะว่า กัดฟันเวลา พอเวลากัดลิ้นเนี่ย ไม่รู้สึกเจ็บ คนธรรมดานี่การ กัดลิ้นนี่มันเกิดขึ้นบ่อยๆนะ ก็ถึงพูดว่าลิ้นกับฟันนี่มันกระทบกันเป็นเรื่องธรรมดา เวลากินข้าวบางทีก็เผลอกัดลิ้น แต่คนธรรมดานี่พอ ฟันนี่มันกระทบกับลิ้นเนี่ยแค่นิดเดียวเนี่ยมันรู้สึกเจ็บละ พอรู้สึกเจ็บก็ยั้งเอาไว้ แผลก็เลยไม่ ไม่ไม่ลึกหรือว่าไม่ไม่ใหญ่ นะ แต่เด็กเหล่านี้ก็ไม่ไม่รู้สึกเจ็บนะ ลิ้นเป็นแผลก็ยัง อ่า ก็ยังไม่รู้ แล้วก็กัดนะ กัดลิ้น ซึ่ง โดยเฉพาะตรงบริเวณที่เป็นแผล คนธรรมดาทำไม่ได้มันเจ็บแต่ว่าเด็กเหล่านี้มัน ไม่รู้สึกอะไร พอลิ้น พอฟันนี่มันกัดลิ้น ตรงที่เป็นแผลบ่อยๆเนี่ยมันก็ มันก็หลุดนะ ลิ้นก็เลยกุดไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด บางคนหายไปถึงหนึ่งในสามเลย บางคนนะ มีแผลตรง เป็นแผลไฟไหม้แผลตรง หน้าแข้งเนี่ย เพราะว่า มันไปถูกกับมอเตอร์ไซค์เวลาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ย นะ ตรงหน้าแข้งตรงขาอ่อนเนี่ยมันไปถูกกับ ท่อไอเสียซึ่งมันร้อน ไม่รู้ตัวนะจนกระทั่งได้กลิ่นไหม้ถึงรู้ว่าเอ้า นี่มัน ขาเรากำลังจะไหม้เลย ถึงตอนนั้นนี่มันก็แผลมันก็ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วก็ แม้มันจะเป็นหนองนะ ก็ไม่รู้สึกเจ็บ ไม่มีอาการ แม้อักเสบยังไงก็ไม่รู้สึก ทุกข์ หรือว่าปวดอะไรเลย มันก็เลยลามไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายก็เพราะว่าเด็กเหล่านี้ก็มีชีวิตอยู่ได้ไม่นานนะอายุสั้นนะ ที่อายุสั้นเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีความเจ็บไม่มีความปวด มันก็เลยไม่มีการระมัดระวังตัว นะ ไม่มีการดูแลรักษาร่างกายให้ดี ก็เลยพบว่าโอ้ความเจ็บความปวดนี่มันมีประโยชน์นะ เพราะถ้าคนเราไม่มีความเจ็บความปวดนี่ ชีวิตก็ไม่ยืนยาวอะนะ มันจะ เจอ บาดแผลต่างๆนะ เล่นงาน ซึ่งส่วนหนึ่งก็เกิดจากการกระทำของตัวเองด้วย เพราะในการที่ มนุษย์เราเนี่ยมีความเจ็บความปวดนี่มัน มันก็ถือว่าธรรมชาติเขาให้มาเพื่อที่จะ ช่วยทำให้ เราเนี่ยห่างไกลจากอันตราย แล้วก็ ไม่ทำร้ายตัวเอง นะ มองในแง่นี้เนี่ยนะสิ่งที่ ผู้คนมองว่ามันเป็น สิ่งที่ไม่พึงปรารถนา คือความเจ็บปวดความทุกข์นี่ มันมีประโยชน์เลยทีเดียว นะแม้เราจะไม่ชอบ และที่จริงเนี่ย เป็นเพราะ ไอ้ความเจ็บความปวดหรือความทุกข์เนี่ยนะ มันก็ทำให้คนเราเนี่ย นะ มีความเปลี่ยนแปลง คนเราเนี่ย จะเรียกว่ามี ชีวิตที่ เจริญงอกงามได้นี่ก็เพราะว่า เจอความทุกข์กันนะ ไอ้ความยากลำบากก็ทำให้เราต้องอดทนดิ้นรนต่อสู้เพียรพยายาม สร้างเนื้อสร้างตัวขยันหมั่นเรียน จนกระทั่งประสบความ ก้าวหน้าใน อาชีพการงาน มีคนจำนวนไม่น้อยนี่ที่เขาพบว่าชีวิตเขาดีขึ้นเพราะความทุกข์ มีผู้ชายคนหนึ่งนะ หลังจากเกษียณมาได้ไม่นานก็ เลิกกับภรรยา ก็อยู่บ้านคนเดียว หลังจากนั้นไม่กี่ปีพบว่าตัวเองเนี่ย เป็นโรคหัวใจ แล้วก็รุนแรงด้วย ด้วยความกลัวตายนะก็เลย นะพยายามที่จะควบคุมอาหาร นะกินอาหารประเภทที่มีไขมันน้อย ลดการกินเนื้อกินผักเยอะๆแต่ปรากฏว่าอาการก็ดีขึ้นไม่เท่าไหร่เขาก็แปลกใจว่าเป็นเพราะอะไร ก็ไปค้นคว้านะทางอินเทอร์เน็ตก็พบว่าเนี่ย มันมีสาเหตุแห่งการเป็นโรคหัวใจ อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นมากนะก็คือความ ว้าเหว่ นะความโดดเดี่ยว ไอ้ความรู้สึกนี้มันเป็นสาเหตุทำให้คน ป่วยด้วยโรคหัวใจแล้วก็ตายกันไม่น้อยเลย เขามาพิจารณาดูตัวเองก็เพราะเออใช่นะ เราอยู่ในข่ายนี่แหละเพราะว่า อยู่บ้านคนเดียวนะ ลูกก็ไม่มี เมียก็เลิกลากันไป วันๆคลุกแต่อยู่ในบ้านเพราะไม่ต้องทำงานละเกษียณละ พอก็พบว่าเนี่ย สาเหตุแห่งการเป็นโรคหัวใจเนี่ยคงเป็นเพราะการที่ ปลีกตัวมาอยู่คนเดียว เขาก็เลยปรับเปลี่ยนชีวิตนะ ไป พบปะสมาคมกับผู้คนมากขึ้น รวมทั้งไป ไปเป็นจิตอาสา นะไปทำงานบำเพ็ญประโยชน์ เพราะมันเป็นโอกาสได้พบปะผู้คน นะ เขาก็เปลี่ยนชีวิตหลายอย่างนะรวมทั้ง การที่ยังรักษา ชีวิตหรือ การกิน ที่มี ถูกสุขลักษณะมากขึ้น แล้วก็พบว่าในสุดนะ อาการเขาก็ดีขึ้น โรคหัวใจก็ ค่อยๆหายไปจนทั้งเขากลับมามีชีวิตปกติ เราก็พบว่าเนี่ย ชีวิตเขาเปลี่ยนไปเลย การที่เขาได้ออกไปพบปะผู้คนนะ ไป ช่วยเหลือเกื้อกูลนะสังคม มันไม่เพียงแต่ทำให้เขาเนี่ย มีสุขภาพดีขึ้นนะจนหายจากโรคหัวใจแต่ว่า ยังทำให้ มีความสุขมากขึ้นด้วย นะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยการที่เขาเป็นโรคหัวใจเนี่ย มันมีประโยชน์นะถึงกับพูดว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเขา การเป็นโรคหัวใจเนี่ย เพราะมันทำให้เขาปรับเปลี่ยนชีวิตนะทั้งการกิน นะรวมทั้งการ เกี่ยวข้องกับผู้คนต่างๆซึ่งมันไม่เพียงแต่ทำให้สุขภาพดีขึ้นแต่ว่า สุขภาพจิตหรือความสุข มันก็มีมากขึ้นด้วย มันมีหลายคนนะชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไปเพราะความเจ็บป่วยเนี่ย พวกเราจะคงได้ยินชื่อนะ อาจารย์โกเอนกาเนี่ย ซึ่งเป็นวิปัสสนาจารย์ที่มีชื่อเสียงมาก ทำให้คำว่าวิปัสสนานี่แพร่หลายไปทั่วโลกโดยที่ไม่ต้อง มีคำแปลว่าวิปัสสนาคืออะไรก็เพราะอาจารย์โกเอนกาเนี่ยเพราะว่า ท่านนอกจากเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงแล้ว ก็ยัง ส่งเสริมให้มีศูนย์ปฏิบัติธรรมวิปัสสนานี่กระจายไปทั่วโลก เดิมท่านก็ไม่ได้สนใจ วิปัสสนา สมาธิหรือแม้กระทั่งพุทธศาสนานะ เพราะท่านเป็นคนฮินดูนะ นะมีเชื้อเป็น มีเชื้อสายอินเดีย แล้วก็เป็นพ่อค้าที่ประสบความสำเร็จมาก อายุแค่สามสิบต้นๆนี้ก็ร่ำรวย มีหน้ามีตา ได้รับการยกย่องให้เป็นนายก สมาคมหอการค้า นักธุรกิจชาวอินเดียในพม่า ชีวิตก็น่าจะไปโลดนะ ในทาง ธุรกิจเนี่ยแต่ปรากฏว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งนะ ก็คือ นั่นเป็น เป็นโรคไมเกรน ไมเกรนนี่แรงมากนะ พยายามรักษายังไงก็ไม่หาย นะมีเงินมากมาย นะ แต่ว่าช่วยไม่ได้เลย ไป เคยไป บำบัดที่ยุโรปนะ เขาก็ให้มอร์ฟีน เพื่อบำบัดความปวด แต่ว่ามันก็ช่วยได้ชั่วคราวแถม ติดมอร์ฟีนเข้าไปอีกนะ โรคเก่าก็ไม่หายแถมได้ โรคใหม่มาอีกนะ ไม่รู้ทำไงนะ วันหนึ่งได้ข่าวว่าเขามีการ สอนกรรมฐาน โดย อาจารย์นะที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งนะคืออุบาคิน เดิมนะท่านโกเอนกาก็ไม่สนใจหรอกนะแต่ว่า เพราะความเจ็บนะ ความปวดจากไมเกรนนี่ มัน มันหนักหนาทนไม่ไหวก็เลยอ่ะ ไปลองไป ฝึกกรรมฐานกับ ท่านอาจารย์อุบาคิน สิบวันนะ ก็บอกว่าได้ผลเลยนะ ใจมันสงบ ความปวดยังมีอยู่นะแต่ว่าบรรเทาเบาบางเพราะว่า จิตใจสงบลง สมาธิมันก็ช่วยบรรเทาความปวดได้ ก็เลยติดใจนะ ไปเข้าคอร์สกรรมฐานอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งมีความรู้ความเข้าใจในพุทธศาสนาแล้วก็ ไมเกรนก็เบาลง ไม่ใช่แค่ไมเกรนเบานะความทุกข์ในจิตใจมันก็ลดน้อยลงด้วยเพราะว่า ได้ฝึกทำกรรมฐานมา ตอนหลังก็เลยเป็นผู้ช่วยสอนกรรมฐาน และตอนหลังก็กลายเป็นอาจารย์กรรมฐานเต็มตัวเลย ก็กลายเป็นว่า จาก วิถีชีวิตแบบนักธุรกิจนะ ก็เปลี่ยนไปเป็นอาจารย์สอนกรรมฐาน ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปเลยนะ แล้วก็ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงไปในทางอาชีพการงานนะแต่รวมถึง จิตใจด้วย อันนี้เพราะอะไรนะเพราะความ เจ็บป่วย ให้ความเจ็บป่วยเนี่ยมัน มันผลัก มันสามารถจะผลักให้คนเราเนี่ยได้ ค้นพบ ชีวิตใหม่ นะ ไม่ว่าเป็นชีวิต ในทางโลกหรือว่าชีวิตในทางธรรมก็แล้วแต่ ทุกนี้มันสามารถจะ ผลักให้คนนี้เข้าหาธรรมหรือได้ไปพบธรรมได้นะ ในสมัยพุทธกาลนี่นะมีบุคคลแบบนี้เยอะเลย อย่างที่เคยเล่าเนี่ยยัสกุลบุตรเนี่ยซึ่ง มีชีวิตที่พรั่งพร้อมด้วยวัตถุ ปรนเปรอตนด้วยกามอย่างเต็มที่ นะ แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเกิดก็ความรู้สึก เบื่อหน่ายนะ เป็นความเบื่อหน่ายที่สะสมมานาน ทั้งๆที่ได้เสพ นะ สิ่งอร่อยอร่อยนะ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย แต่ก็ไม่รู้สึกมีความสุขเลยรู้สึก ว่าชีวิตว่างเปล่า เกิดความ สับสนนะ จนกระทั่งคืนหนึ่งเนี่ยนะ ต้องเดินออกมาจาก ปราสาทคฤหาสน์ เดินไปอย่างไร้จุดหมาย ด้วยความสับสน นะแล้วก็อุทานขึ้นมาว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ ที่นี่เนี่ยไม่ใช่เป็นไม่ใช่หมายถึงบ้านนะจริงๆหมายถึงจิตใจ จิตใจร้อนรุ่มจิตใจ เต็มไปด้วยความทุกข์มากเพราะว่า มัน ไม่ได้พบในสิ่งที่ จิตใจต้องการ ไอ้ความสับสนความว้าวุ่น มันผลักให้ ยสกุลบุตรได้มาพบพระพุทธเจ้าที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน นะ ถ้าไม่มีความสับสนไม่มีความว้าวุ่นไม่มีความเบื่อหน่าย นะ ก็คงจะได้ก็คงจะไม่ได้พบพระพุทธเจ้า แล้วก็คงจะไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ นะความว้าเหวความเบื่อหน่ายความสับสนนี่มันก็เป็นทุกข์ที่กัดกินใจผู้คนนะ แต่ว่า ถ้าไม่มีสิ่งนี้เนี่ยยสกุลบุตรก็ ไม่มีทางได้พบพระพุทธเจ้าหรือว่าได้เข้าถึงพระธรรม จนกระทั่งตัวเองได้กลายเป็นพระสงฆ์ นางกีสาโคตมีนี่ก็เหมือนกันนะเช่นเดียวกับนางปตาจารานี่ก็เจอความทุกข์ แต่คนละแบบกับยสกุลบุตรนะเสียลูก กีสาโคตมีเสียลูก ที่ยังเล็ก นางปตาจารานี่ เสียลูกถึงสองคนเสียสามีเสียพ่อเสียแม่ภายในเวลา ห่างกันแค่ หนึ่งวันหรือยี่สิบสี่ชั่วโมง นะ ทุกข์แสนสาหัสนะ แต่เพราะความทุกข์เพราะสูญเสียลูกนะหรือสูญเสียคนรักเนี่ยก็ทำให้ ได้มาพบพระพุทธเจ้านะ ไม่ได้ตั้งใจหรอก อย่างนางกีสาโคตมีก็ เป็นเพราะมีคนมาบอกว่าเนี่ย มีคนช่วยเธอช่วยลูกเธอให้ฟื้นขึ้นมาได้ คนอื่นไม่มีใครช่วยได้นะ ให้ลูกเธอฟื้นขึ้นมาอย่างที่เธอต้องการ นี่พระพุทธเจ้านี่ช่วยได้ นางก็เลย ไปหาพระพุทธเจ้าถึงเชตวัน ส่วนนางปตาจารานี่ก็ เรียกว่าเศร้าเสียใจจนกระทั่ง นะ ขาดสตินะ วิ่งไป อย่างไร้จุดหมายจนกระทั่งได้ไปพระพุทธเจ้า และสุดท้ายทั้งสองท่านก็ได้ นะเห็นธรรม แล้วก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน และตอนหลังก็ออกบวชจนกระทั่งได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ อันนี้เราถ้าไม่สูญเสียลูกและไม่สูญเสียคนรักนะก็ ไม่มี โอกาสอาจจะไม่มีโอกาสได้พบพระพุทธเจ้าเลยก็ได้ เพราะว่าถ้าชีวิตเนี่ย นะราบรื่นนะ ก็คงจะเพลิดเพลินไปกับ ความสุขทางโลก ในการที่หันมาสนใจธรรมะ ก็คงยาก นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูให้ดีเนี่ยความทุกข์นี่มันมันมีประโยชน์นะ มันมีประโยชน์ มัน ช่วยทำให้ คนเราเนี่ย นะ หลุดออกไปหลุดออกจากความเคยชินเดิมๆซึ่ง บางครั้งความเคยชินเหล่านั้นเนี่ยมันมีแต่จะทำให้ ชีวิตเนี่ยย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆหรือว่า วนอยู่กับความทุกข์ มีสุขก็มีทุกข์มีขึ้นมีลงแล้วก็วนหลงวนอยู่อย่างนั้นแหละ นะ แต่เพราะทุกข์เนี่ยทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนนะ ปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิต หรือว่า ปรับเปลี่ยนนะ ความรู้สึกนึกคิด รวมทั้งการนะปรับใจด้วยปรับเปลี่ยนจิตใจด้วย ไม่ใช่แค่ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างเดียว การปรับเปลี่ยนจิตใจเนี่ย ที่สำคัญคือการ คลายความยึดติด นะ แต่เดิมเนี่ยเป็นเพราะความยึดติดถือมั่นเนี่ย มันจึงทำให้เกิดทุกข์ เมื่อสิ่งที่ยึดติดถือมั่นเนี่ยมันแปรปรวนไป คนมักเข้าใจว่าความแปรปรวนเพราะสูญเสียคนรัก คือเหตุแห่งทุกข์แต่ที่จริงไม่ใช่แต่มันเป็นเพราะความยึดติดใน คนเหล่านั้น ในสิ่งเหล่านั้นต่างหาก แต่พอคลายความยึดติดนะ ไอ้ความทุกข์มันก็หลุดไปเลย อย่างนางกีสาวโคตมีหรือนางปฏาจาราเนี่ย พอพระเจ้าเนี่ย แสดงธรรมสั้นๆให้เห็นว่าเนี่ยไอ้ที่ทุกข์เนี่ยเพราะความยึดติดเนี่ยอย่างที่ตรัสกับนางกีสาวโคตมีว่าเนี่ย น้ำป่าเนี่ยย่อมพัดพาผู้ที่หลับไหลไปฉันใดเนี่ย มฤตยูก็ย่อมพัดพาผู้ที่หลงไหลในลูก ในทรัพย์ไปฉันนั้น นางกิสาวโคตมีซึ่งมีความทุกข์อยู่แล้วนี่พอได้ฟังเช่นนี้ก็ หันมาพิจารณา เราก็ได้พบเลยว่าโอ้เป็นเพราะความยึดติดนี่ทำให้เราทุกข์นะ พอได้เห็นเช่นนี้ท่านปล่อยวางเลย จิตก็บรรลุเป็นเกิดปัญญาขึ้นมาเป็นพระโสดาบัน ยิ่งอย่างนางปฏาจาราเนี่ยพระเจ้าก็ตรัสว่าเนี่ย น้ำตานะที่ร้องไห้ เพราะสูญเสีย คนรักเนี่ย ในชาติแล้วชาติเล่า พบแล้วพบเล่าไม่มีที่สุดไม่มีประมาณนี่ มันมากกว่าน้ำในมหาสมุทรซะอีก นะน้ำตาที่เกิดจากความสูญเสียคนรักนี่ รวมแล้วเนี่ย ในวัฏสงสารอันไม่มีประมาณนี่มันมากกว่าน้ำในมหาสมุทรซะอีก นางปฏาจาราพิจารณาก็ ก็เลยเห็นโทษนะของ วัฏสงสารเห็นโทษของความยึดติดในในลูกในคนรัก จิตวางเลยนะพอวางนี่ ก็บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเหมือนกัน นี่ถ้าไม่มีความทุกข์นะก็ไม่เห็นโทษของความยึดติดนะ แล้วทันทีที่ยึดติดทันทีที่ปล่อยวางนะ จิตก็หลุดพ้นจากความทุกข์เลย มีบางท่านนี่อาการหนักป่วยหนัก ถึงขั้นเนี่ยใกล้จะตายอย่างพระติสสะเนี่ย ป่วยด้วยโรคที่ สังคมรังเกียจนะเนื้อตัว เต็มไปด้วยแผลผุพอง นะฝีหนองนะส่งกลิ่นเหม็น จนกระทั่งเพื่อนนี่พยาบาลไม่ไหว จึงก็ทิ้งเลยนะ ปล่อยให้ ท่านเนี่ยนอนนะอยู่จมกองอุจจาระปัสสาวะแล้วก็หนอง พระเจ้าเนี่ย เมื่อทราบก็เสด็จมาแล้วก็มาช่วยพยาบาล ช่วยเช็ดเนื้อเช็ดตัว เอาจีวรไปซัก นะ แล้วเปลี่ยนจีวรใหม่ ก็รู้สึกสบายเนื้อสบายตัวมากขึ้นแต่อาการก็ ลุกลามลงไป มากขึ้นเรื่อยๆตอนที่ใกล้จะตายเนี่ยพระเจ้าเนี่ยก็ตรัส นะ ตรัสเป็นธรรมะสั้นๆนะ ให้ท่านติสสะพิจารณา ในขณะที่กำลังปวดอยู่นะ ว่าร่างกายนี่มันตั้งอยู่ไม่ไม่ได้นานนะ ร่างกายนี่มันตั้งอยู่ไม่ได้นาน เมื่อวิญญาณออกจากร่างนะ คนก็ละทิ้ง ร่างนั้นก็ต้องนอนทับแผ่นดิน เหมือนท่อนไม้หาประโยชน์ไม่ได้ นั่นติสะพิจารณาก็เห็นเลยนะโอ้สังขารนี่มันเป็นทุกข์มันไม่น่ายึดถือเลย พอเห็นเช่นนั้นเนี่ยจิตก็ปล่อยเลยนะ ปล่อยเลย ไอ้ความทุกข์ที่มันบีบคั้นเนี่ยมันทำให้ ตระหนักชัดเลยนะว่า สังขารมันไม่น่ายึดถือจริงๆร่างกายนี่มัน มันยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ พอปล่อยวางร่างกายนี่นะ ไอ้ความปวดก็ทุเลา แล้วที่สำคัญคือว่าจิตก็ เกิดปัญญาขึ้นมาหลุดพ้นเลย ในขณะที่สิ้นลม อันนี้เราทุกข์เนี่ยมาสอนให้ ให้ปล่อยวาง ถ้าไม่มีทุกข์ไม่มีความเจ็บความปวดไม่มี ความ เศร้าโศกเพราะสูญเสียคนรักเนี่ยมันก็ยังมีจิตก็ยังยึดติดถือมั่น แต่เพราะความทุกข์มันทำให้เกิดการปรับเปลี่ยน ทำให้ จิตนิสัยหรือว่านิสัยความเคยชินเดิมๆที่มันเต็มไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นมันคลายลง พอ คลายจากความยึดมั่นหรือปล่อยวางได้เนี่ย ก็หลุดพ้นจากความทุกข์ อันนี้เรียกว่า ทุกข์เนี่ยนะมัน มันมาบีบนะมันมาผลัก ให้ต้อง นะปล่อยให้ต้องวาง และถ้าพอพอปล่อยวางได้นะ จิตก็เป็นอิสระเลย เพราะนี่ถ้าเราพิจารณาดูให้ดีๆนะความทุกข์นี่มันมันมีประโยชน์ นะอยู่ที่ว่าเราจะใช้มันให้เป็นไหม ว่าธรรมดาคนเราเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่แล้ว ถ้าไม่มีความทุกข์มากระตุ้นมาผลักดันนะมันก็คงจะ อยู่กับร่องเดิมๆซึ่ง นำพาไปสู่ความทุกข์หรือว่าทำให้หลงวนอยู่กับ ความทุกข์ แต่พอมีความทุกข์มา กระตุ้นมาผลักดันเนี่ย ไอ้ความจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนตัวเองก็เกิดขึ้น และการปรับเปลี่ยนถ้าทำถูกนะมันก็พาให้เกิดสุขมันทำให้เกิดความ เจริญหรือทำให้ได้เข้าถึงธรรมก็ได้ เอาเช้านี้เพียงเท่านี้นะ